เดี๋ยวฝากเรื่องนึงเรื่องของตั้มนิดนึง ก็อยากจะฝากถึงอาจารย์เดชานะครับ คือเรื่องอาจารย์เดชาไม่รู้จริงอ่ะอย่าพูดมากเลยเอาเรื่องว่าทำไมถึงไม่ยกเลิกพยานของ ของคดีแตงโมดีกว่า อาจารย์เป็นทนายความโจทก์ร่วมของแม่แตงโมแต่มายกเลิกพยานหลักพยานสำคัญที่เป็นหมอเนี่ยนะครับ ที่สามารถบอกได้ว่าแตงโมเนี่ยบาดแผลเกิดจาก เกิดจากของมีคมไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือเนี่ยแต่อาจารย์ทำหนังสือยกเลิกพยานเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับนะประเด็นที่หนึ่ง และคดีตั้มเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็น ทนายความคนไหนมันก็ช่วยไม่ได้หรอกเพราะขนาดนี้อาจารย์เดชายังไม่รู้เลยว่า คดีของตั้มเนี่ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักร นะครับเพราะว่า จะต้องให้อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับ เข้าร่วมการสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยได้ส่งสำนวนคดีของตั้มเนี่ยไปยังสำนักงาน คดีอัยการสูงสุดไปแล้วเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเพราะมีการโอนเงินมาจากต่างประเทศ ดังนั้นอาจารย์เดชาถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเลยอายเขาเปล่าๆนะมันเสียชื่อไม่รู้จริงอ่ะนะเดี๋ยวฝากสื่อมวลชนเลยไปถามกองปราบได้ขณะนี้คดีตั้มเนี่ยเป็นคดีนอกราชอาณาจักรไม่ใช่คดีที่อยู่ในไทย เพราะการโอนเงินโอนมาจากต่างประเทศจึงมีการส่งสำนวนเนี่ยจากกองปราบปรามเนี่ยไปยังสำนักงานการสอบสวนตลิ่งชันซึ่งขณะนี้ อธิบดีกรมอธิบดี การสอบสวนตลิ่งชันเนี่ยกระทั่งทำเรื่องของตั้มเนี่ยไปยังอัยการสูงสุดเพื่ออัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งให้อัยการสอบสวนเนี่ยเข้ามาร่วมสอบสวนในกองปราบปรามเป็นคดีนอกราชอาณาจักรนะครับอันนี้จะฝากฝากความคืบหน้าให้ให้ทุกคนทราบนะครับคดีตั้มนะ
ตะกี้มีนักข่าวบอกว่านะอัจฉริยะมาพาดพิงผมว่าคดีแตงโมทำไมตัดพยานสำคัญโดยเฉพาะหมอนะครับนะหมอที่เกี่ยวกับเรื่องการจะมาวิเคราะห์ศพแตงโมอะไรต่างๆเนี่ยทำไมตัดพยานสำคัญทั้งๆที่ผมเป็นทนายโจทก์ร่วมเหมือนทำนองว่าผมไม่รักษาผลประโยชน์ของลูกความผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะผมเป็นทนายความของแม่แตงโมและเป็นทนายความผู้เสียหายเป็นทนายโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการนะครับพยานทุกปากนะฮะพนักพนักงานอัยการโจทก์มีทั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยเขาสืบพยานจนครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นพยานของโจทก์ร่วมหมอคนไหนที่ดูแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เราก็ตัดทิ้ง นะครับเราได้ปรึกษากับแม่แตงโมเรียบร้อยแล้วพยานปากไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ตัดทิ้งหมดครับเพราะพยานที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหลายๆที่นั้นได้แสดงความคิดเห็นหรือเบิกความไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดว่าผมตัดนะตัดพยานของพยานหมอนะฮะของโจทก์ร่วมนั้นนะอาจทำให้คดีเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นความจริงนะนายอัจฉริยะไม่รู้เรื่องอะไรเลยในคดีนะฮะสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดในคดีแตงโมไม่เป็นความจริงขอขอ อธิบายสั้นๆและเรื่องต่อมานายอัจฉริยะพาดพิงผมว่า ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคดีทนายตั้มให้ผมหยุดพูด นะครับขอกราบเรียนว่าไม่เป็นความจริงสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดนั้น ไม่เป็นความจริงผมขอเรียนอย่างนี้นะคดีทนายตั้ม ผมทราบตั้งแต่แรกจากทนายตั้มแล้วว่าเป็นการโอนเงินจากฝรั่งเศสและก็ทราบแล้วว่า มันจะมีปัญหาเรื่องอำนาจสอบสวน นะครับนะ และผมก็บอกแล้วนะครับว่าเขาจะสู้เรื่องอำนาจสอบสวนนะครับเพราะผมรู้มาตั้งนานแล้วมันเป็นคดีนอกราชอาณาจักรเพราะเงินมันโอนจากฝรั่งเศส นะเออ นะโฆษกฝั่งผู้เสียหายก็พูดอยู่แล้วเงินโอนมาจากต่างประเทศ นะครับเข้าบัญชีที่ปากช่องปากช่องเข้าบัญชีนายสิทธาที่กรุงเทพ อยากจะฝากนาย อัจฉริยะลองไปดูนะ นะครับ ทุกฝ่ายเขารู้กันหมดเงินโอนมาจากต่างประเทศและโอนไปปากช่องปากช่องโอนมาที่กรุงเทพ ใครๆก็รู้หมดนะ ในเมื่อว่าการกระทำความผิดมันเกี่ยวเนื่องกับนอกราชอาณาจักร ผมรู้แล้วและผมก็บอกว่าทีมทนายของทนายตั้มเขาสู้เรื่องเขตอำนาจสอบสวนดังนั้น สิ่งที่นายอัจฉริยะพูดนั้นนะที่บอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ นะครับนะไม่จริงครับถ้าผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่ให้สัมภาษณ์หรอกผมรู้เรื่องจริง เพราะทนายตั้มเขาเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าเงินมันมาจากต่างประเทศสายหยุดก็เล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้น นะครับผมไม่อยากจะไปทะเลาะอะไรกับนายอัจฉริยะ แต่อย่ามาพาดพิงผม นะครับนะ